มากันเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังรอคอยตัว 2.5G ราคาดีอยู่นะคะ คันนี้มาให้แล้วคุณพี่สำหรับ Camry 2.5G ปี 2019 มากันในราคาเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถเดิมโรงงานประวัติศูนย์คันนี้โปรดระวังมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ สภาพรถกริบดิบๆเข้าใหม่เรียวๆแบบนี้นะคะ มาชมกันได้ที่นี่เลย ใครสนใจรายละเอียดเต็มมาดูกันต่อได้เลยค่ะคุณพี่ดูแล้วจะรักแน่นอนคันนี้ใครสนใจไปดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็หลังจากที่ตัว 2.5G เนี่ยมีกระแสตอบรับถล่มทลายนะคะ คันที่พี่ๆเห็นไปเนี่ยมีเจ้าของกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆไม่รอช้ารีบเติมเข้าใหม่ให้อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตสดๆเรียวๆกันเลยกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะกับ Camry 2.5G ปี 2019 ในตัวสีดำคันนี้ค่ะเพิ่งเข้ามากันเลย สภาพรถรอบคันเราจะได้เห็นแบบดิบๆเรียวๆเลยนะ มันมีไปเฉี่ยวไปชนตรงไหนมาหรือเปล่า มีตรงไหนต้องเก็บงานบ้างหรือเปล่านะคะ เรามา recheck มา QC ไม้แรกไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะ สนใจคันนี้เนี่ย 759,000 บาทเท่านั้นจากล็อตอื่นๆ 799,000 800,000 กว่าๆนะคุณพี่ อันนี้คือได้ไปในราคาสุดคุ้มค่าเลย ผ่อนฟรีดาวน์อยู่เดือนละ 13,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ และในตัว 2.5G เนี่ยคุณพี่ท็อปสุดเบนซินนะ คันนี้คุณพี่ได้ไปเลยไฟ Daylight แบบ LED ไฟเลี้ยว built-in ให้ตัวนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวไฟ projector lens ปรับสูงต่ำให้แบบ auto เลย รวมถึงไฟตัดหมอกตัวนี้เนี่ยก็เป็นคู่เดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพคือกริบมาก มีต้องเก็บ deflect ตรงนี้เล็กน้อย รอยเฉี่ยวชนไปเบียดกับขอบฟุตบาทด้านล่างมีไหม ไม่มีนะจ๊ะสำหรับคันนี้เส้นสันตัวรถเนี่ยก็ออกแบบพลศาสตร์ aerodynamic ให้มันต้านลมน้อยลงให้มัน flow ยิ่งขึ้นนะคะ ออกตัวได้ทันใจสั่งนะคุณพี่ แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ สภาพตัวรถมาดูล้อแม็กกันต่อ ตัวล้อแม็กหรือตัวซุ้มล้อกันชนไม่ว่าจะเป็นตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยอย่างตัวช่องไฟเสมอกันเลยนะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มนะคะกันชนด้านนี้ก็ไม่มีรอยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาด้วย แม็กขอบ 18 นิ้วตามสไตล์ signature ของตัว 2.5G ปี 19 นะ ก็มีมาให้ในสภาพที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกเข้านะคะ ไม่มีรอยเบียดกับขอบฟุตบาทมาเลย ส่วนตัวยางเนี่ยได้เป็นยางมิชลิน Pilot Sport 5 นะคะ ก็ได้ในเรื่องของการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมมากๆ และยังรีดน้ำได้ดีนะคุณพี่ ความนุ่มเขาก็ได้ไปในตัวเดียวกันเลย สภาพยางเนี่ย ยางเป็นยางปี 23 นะ ถือว่าดอกยางยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคุณพี่ เดี๋ยว QC ให้ด้วยมีรอยบาดบวมแปลกไหม ถ้ามีเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยดิสเบรก4ล้อค่ะ พร้อมกับตัวครีบระบายความร้อนนะ ด้านในโช้คตัวโช้คเขาไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะคะ ช่วงล่างมากันในแพลตฟอร์ม TNGA Toyota New Global Architecture นะคุณพี่ ก็จะได้ในเรื่องของ อาการ เวลาแบบทรงตัวหรือเข้าโค้งอะไรเงี้ย เวลาขับขี่เขาลดแรงบิดตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงกระจกมองข้างในรุ่น 2.5G มีไฟเลี้ยวให้ในตัว มี Blind Spot Monitor ให้แล้วเรียบร้อย สีตัวรถเนี่ยต้องแจ้งก่อนนะพี่ๆว่ายังไม่ได้ขัดนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ตัวนี้มาถ้ามองกันเนี่ย QC แบบละเอียดนี่มีต้องเก็บงานนะคะ รอยลักยิ้มตรงนี้เล็กน้อยนะ ซึ่งเราเก็บงานให้เนี้ยบให้เหมือนไม่มีรอยได้เลยคุณพี่ เน้นให้พี่ๆดูสภาพดิบๆเรียวๆแบบนี้นะคะ จะได้อุ่นใจว่าเนี่ยในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยมันดูกันยังไงนะคะ แล้วรถที่เข้ามาใหม่ ถ้าเป็นสภาพดีอย่างเงี้ยต้องให้ดูต้องกล้าดูได้นะ ไม่มีที่ไหนให้ดูแบบที่นี่เพชรยนต์นะคะ คุณพี่อยากดูรถสภาพดิบๆเรียวๆเน้นขายคุณภาพกันก็จัดได้เลยคันนี้นะคะ ด้านบนมีหลังคาสลูปให้แล้วเรียบร้อยนะเบาะคนขับหรือเบาะข้างคนขับ ค่อนข้างจะสภาพดีเลย ไม่ค่อยเยินนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยต้องสปาอะไรมาก แค่ไปขัดทำความสะอาดเนาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับขึ้นลงปรับเข้าปรับออกได้ 8 ทิศทาง ด้านหน้าคอนโซลเขาเนี่ยจะได้เป็นลายกราฟิกพิเศษนะคะ แล้วก็ตัวแท็กป้ายการเปลี่ยนการใช้งาน ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่ๆ มาจากโตโยต้าแท้แน่นอนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้งานมากี่โล รอบการดูแลการถัดไปนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่นะ มีป้ายอย่างนี้ก็อุ่นใจอยู่แล้วแหละ ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องโครงสร้างล่ะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้ามันไม่มีการขันการไขเนี่ยคุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะประวัติทั่วรอบการใช้งานสำหรับรถปลดระวางมาเนี่ย เขาก็ต้องเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะ เช็คประวัติได้ง่าย การดูแลสมุดคู่มืออะไรอย่างเงี้ย เล่มมีโอนได้ปกตินะคะ เล่มไม่เต็มไม่ชำรุดสูญหายนะ เลขตัวถังมีนี่เลย รอบรอบเนี่ยคุณพี่จะเห็นเป็นรอยเหมือนแบบแสงนีออนนะ อันนี้คือเดิมเพจเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์มอกตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ยเสาตัว A ตัว B ไม่มีรอยขยับเลยนะ ยังไม่มีรอยขยับ ฟิล์มก็เช่นเคยติดฟิล์มลามิน่าไปให้นะคะ แผงประตูก็เดิมเลย เบสอาร์คอยู่ครบนะคุณพี่สำหรับบานแรกนะคะ มาดูห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างคุณพี่สำหรับตัว Toyota Camry 2.5G ด้านหลังเขาก็ได้เป็นเบาะหนังวัสดุเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะ ใช้วัสดุอย่างดีเลย ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะคะ แอร์หลังก็มีให้ไฟด้านบนอ่านแผนที่เป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อย แอร์แบ็กรอบคัน scuff plate มีให้นะ แล้วก็ดูด้านล่างมีพรมผ้ายางให้เรียบร้อย ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ คุณพี่แล้วดู ตัวครีบ robot อย่างเงี้ยเม็ดอาร์คแบบเนี้ยนี่เลยเห็นไหม เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีการสาดสีกลับสีมาเราการันตีตัวรถให้มากกว่า 200 จุด เพราะมีใบ cer ออกรับประกันให้จากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาตรวจรถให้เองเลย มาตรฐาน ISO คุณพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพี่ก็มั่นใจได้เลยนะว่า คันนี้ที่พี่ๆเห็นเนี่ยดิบๆเร็วๆแบบนี้นะคะ มีที่มามีการันตี คุณพี่ได้รถสวยรถดีไปใช้งานแน่นอน ตัว 2.5G รุ่นท็อปสุดเบนซินก่อน Minor Change เนี่ยเขาจะได้ท่อคู่นะคะ ไปแบบนี้ใช้งานได้จริงเป็นสเปคเดิมโรงงาน เซ็นเซอร์หน้ามีให้ 2 เซ็นเซอร์หลังมี 4 นะคะ โลโก้โครเมียม 2.5G พร้อมไฟแบบ Light Guiding นะคุณพี่ และแต่งโลโก้โครเมียมมาแบบนี้นะคะ มีตัวกล้องถอยมาให้ใต้โลโก้ตัว M ด้วย และด้านในห้องขนสัมภาระก็ค่อนข้างจะกว้างมาก ๆ เลยนะ นี่เลย สภาพไม่ได้เปื้อนไม่ได้เยินอย่างที่คิดนะเพราะผ้าสักหลาดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีขุยนะคะ ไม่มีรอยขาดเลย ไฟท้ายยังเป็นไฟไทยคุยโตะอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีการเปลี่ยนมาก่อนอย่างแน่นอนนะ รอยขยับหัวน็อตเนี่ยไม่มีเลย โลโก้เดิมผลิตโรงงานออกป้ายแดงมานะคะ แล้วก็น็อตเนี่ยเดิมเลยคุณพี่สภาพรอบคัน ง่ายๆ รถมันประวัติศูนย์นะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันเช็คได้ง่ายอยู่แล้วพี่ๆ ใครสนใจ 759,000 บาทเท่านั้นใครที่เป็น FC เพชรยนต์นะคะ ก็น่าจะรู้อยู่ว่าล็อตก่อนหน้านี้คือราคาขึ้น 7 ปลายปลาย8 ต้นๆ หมดเลย คันนี้เนี่ยยังได้คุณภาพเหมือนเดิมแต่ได้ในราคาที่ถูกลงมากเนี่ยแม็ก full size ได้ไปนะ ก่อนตัว Minor Change ทุกรุ่นย่อย และตัวนี้ 2.5G คุณพี่แม็ก 18 นิ้วไปเลย 5 วงนะคะ ยังไงก็คุ้ม และสภาพตัวรถฝั่งขวาล่ะ บอดี้ด้านนอกเป็นยังไง นี่เลยคุณพี่ แม็กไม่มีรอยขีดข่วนเลย ยางสภาพสมบูรณ์ ถ้าดูจากตา แล้วเขา test drive มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะคันนี้ไม่ได้มากับรถเทรลเลอร์ เป็นการไปขับกลับบริษัทนะ ก็ได้ใน test drive ไปในตัวนะคะ คุณพี่เนี่ย แผงประตูด้านข้างเห็นไหม เนี่ยสภาพสมบูรณ์มาก ตรงนี้เขาก็จะใช้เป็นวัสดุบุนุ่มนะคะ เกรดพรีเมียม soft touch ทั้งบาน พร้อมวัสดุหนัง กระจกออโต้ให้ทั้ง 4 บานเนาะ ตัวหัวน็อตประตูข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยคุณพี่เห็นไหม ให้ดูแบบเดิมทุกจุดเลย belt ล่ะ belt เดิมไหมนะคะ ดูวันที่ผลิตได้นี่เลย พร้อมกับปีที่เขาผลิตก็คือตัวเดียวกันไฟ ambient light ผ้ายางมีให้ครบ ด้านในเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยเป็นสภาพนี้นะคุณพี่ ถึงมันจะกริบอยู่แล้วนะคะ เราทำความสะอาดเราสปาให้อบโอโซนให้ล้างขัดสีให้ใหม่ พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้คุณพี่ใช้งานไปได้อีกยาวๆได้เลยค่ะ มาดูสภาพตัวเบาะคนขับกันบ้าง ในเรื่องของตัวปีกข้างเนี่ยไม่มีล้มเลยนะ เขาเป็นทรง bucket seat ที่รองรับได้หลายสรีระนะคะ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียว แผงประตูด้านข้างมีรอยชำรุดเสียหายหรือเปล่า มีdefect อะไรต้องเก็บหรือเปล่านี่เลย ดูไกลๆ ถ้าตรงเนี้ยเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ เราลงน้ำยาขัดเคลือบให้ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยสะดุดไปนิดนึงนะ เพราะว่าพอดีมีสายเข้านะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามา แล้วก็ตรงนี้กระจกเขาออโต้สี่บาน พร้อมระบบป้องกันการหนีบ มี Memory Seat ให้นะคุณพี่ และในตัวรุ่นนี้เนี่ยคุณพี่พวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ขออนุญาตไป Start รถแล้วก็ดูออปชันด้านในกันต่อเนาะ นี่สตาร์ททีเดียวอยู่ค่ะคุณพี่ พวงมาลัยเนี่ยเขาใช้วัสดุหนังแบบเกรดอย่างดีเลยนะ พร้อมกับมีปุ่ม multifunction ในเรื่องของระบบควบคุมเครื่องเสียง รับสายโทรวางนะคะ แล้วก็เป็นระบบ cruise control ให้ได้ใช้งานเลย เกียร์ Paddle Shift หลังคอพวงมาลัยมีให้ ตัวการปัดน้ำฝนเป็นแบบ rain sensor ไฟก็ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาดูด้านล่างกันคุณพี่ ถ้าพี่ๆสายเล่นรถมือสองอยู่เนี่ยคิดว่าแป้นเบรกแล้วก็แป้นคันเร่งแบบนี้ คุณพี่คิดว่าใช้งานไปกี่กิโล ดูใกล้ๆก็ได้คุณพี่เห็นไหม มันไม่ได้จมมันไม่ได้กลืนนะคะ ไม่ได้ล้นไม่ได้เกลี้ยงขนาดนั้นนะคุณพี่ก็ถือว่าใช้งานมาประมาณนึง แต่ลองทายกันเข้ามาดูได้ว่ากี่กิโลเมตรเนาะคุณพี่ สภาพด้านในก็คือเราเก็บงานให้นะคะเนี่ยเอาไปสปาให้ด้านล่างเลขตัวถังก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็รถมันเช็คไม่ยากเพราะว่าเขาใช้งานเนี่ยเขาเข้าประวัติศูนย์ตลอดอยู่แล้วเนาะก็ค่อนข้างจะอุ่นใจได้ประมาณนึงเลยที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ คุณพี่ในเรื่องของการใช้งานและเก็บ defect ต่างๆนะ กระจกบานหน้าก็คือทัศนวิสัยกว้างไกลมาก กระจกมองหลังได้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อ่ะคุณพี่วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 160,000 กิโล บางท่านนะคะ อาจจะมองว่ามันเยอะ แต่ถ้าเอามาเฉลี่ยต่อปีหลังจากที่มันใช้งานมาจากปี 2019 มันก็วิ่งไม่ถึง 30,000 โลต่อปีนะพี่ แต่พี่ได้ประหยัดไปอีกประมาณแบบ 4-5 แสนเลยนะคะ ก็ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์แล้วก็ยังได้รถประวัติศูนย์อยู่นะ ยังเป็นรถเกรด A อยู่คุณพี่จัดได้เลยเนี่ย รอบการดูแลการถัดรอบถัดไปนะ ถ้าคุณพี่อยากเอาไปเข้าศูนย์เลย ไม่อยากให้เราเปลี่ยนให้นะคะ ก็เข้าได้เลย แต่จริงๆมันหมด warranty รถใหม่แล้วแหละ จะให้เราเปลี่ยนไปให้ จะให้เราดูแล service ไปให้เลยก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้คุณพี่ช่องใส่ซีดียังมีอยู่นะ แล้วก็ต่อเป็นเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธแบบไร้สายแชร์ Wi-Fi ผ่านเครื่องตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแบบ Dual Zone ดูกรอบเกียร์กรอบแอร์ เพราะอย่างบางคันเนี่ยถ้าใช้งานไม่ระวังนะคะก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นคราบเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมนะคะ มันทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่อันนี้ก็คือยังสภาพสมบูรณ์อยู่เนี่ยอย่างหัวเกียร์ คันไมล์80,000บางคันถ้าลูกค้าใส่หัวแหวนใช้งานเนี่ยมันก็จะมีรอยถลอกอยู่บ้าง แต่อันนี้คือคุณพี่ได้หัวเกียร์ที่มันสภาพสมบูรณ์มากๆนะ ช่องเก็บของมีช่องจ่ายไฟนะคะ power outlet USB มี แล้วก็มีเป็นตัว wireless charge ให้ด้วย และคันนี้คุณพี่ยางปีใหม่ไม่พอ นี่เลยค่ะ ตัวชุดกุญแจสำรองมีให้ครบเลยนะ ได้เป็นกุญแจ keyless ไป 2 ดอกเลยนะคะ รวมถึงเกียร์เนี่ยเขาเป็นเกียร์ eCVT แบบ 8 speed นะ ขับสนุกมากๆ แล้วยิ่ง change เกียร์ได้อยากได้แบบ อะไรที่มันดิบๆนะคะ เค้นแรงมันมา เขามาตามใจสั่งเลยกดโหมดสปอร์ตขับสนุกมาก แต่ถ้าขับในเมือง eco ก็ได้ถ้าเจอรถติดเยอะๆนะคะ ขับโหมดปกติก็ได้ตามใจสั่งเลยคุณพี่เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เรียบร้อยนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยก็มีครบเช่นเคย Blind Spot Monitor นะ หรือว่าระบบ RCTA นะคะ รวมถึงตัว Parking Sensor นะคุณพี่แจ้งเตือนแรงดันลมยางนะคะ แล้วก็ม่านไฟฟ้าหลังมีให้เช่นเคยครบหมดทุกจุดเนาะ ตัวนี้ใครสนใจ 759,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละ 13,000 บาทกับ Camry คันนี้นะคะ น่าลงทุนไหมถามใจพี่ดู รถวิ่งไม่ถึง 30,000 โลต่อปี ชุดกุญแจสำรองครบ ยางได้ยางมิชลินนะคะ ไป 25,000แล้วคุณพี่ปี 23 สภาพรถเช็คประวัติศูนย์ได้นะ แล้วไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาซันรูฟมีให้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยทนทานสายโตโยต้าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วเนาะ คันนี้น่าเล่นไหมนะคะ คุณพี่ลองชั่งใจดู ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ เขากำลังแรงม้าได้ถึง 209 แรงม้าเลยคุณพี่ และสภาพห้องเครื่องก็คือหลังจากก่อนเราปล่อยนะ เราดูแลให้นะคะ ถ่ายรูปเข้าใหม่ไว้ก่อนเลย แล้วก็ล้างน้ำยาห้องเครื่องเคลือบให้เรียบร้อยเนี่ย ตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ หัวน็อตฝากระโปรงยังไม่มีการขยับค่ะ ตามซอกตามมุมคุณพี่ดูได้เลย ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เดินรอบใช่ไหมพี่ๆ สภาพตัวรถนี่ก็คือไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมเลยนะ คานไฟหลังคานไฟหน้าเนี่ยน็อตเดิมยังไม่มีขยับนะคะ สภาพกริบๆแบบนี้กับเลขไมล์ที่คุณพี่ไม่ซีเรียสแต่ได้ประหยัดลงไปอีก ได้เลยคุณพี่จัดเลยนะคะ ตัว 2.5G ราคาคุ้มๆแบบนี้ ขยับมาจาก 2.0 นิดเดียวเองนะคุณพี่ได้ไปเลยนะคะ ในเครื่องยนต์ที่มันน่าเก็บน่าใช้ แล้วก็อัตราการตอบสนองได้ดีเยี่ยมยิ่งกว่านะ และเป็นรุ่นที่ คนเล่น Camry รักมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ใครสนใจจัดมาได้เลยคุณพี่ Camry 2.5G คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังว่างยังไม่มีเจ้าของสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เตรียมรถขั้นตอนไม่เยอะคุณพี่ 3-4 วันก็ส่งมอบได้แล้ว ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะมิกกี้บริการดูแลให้เป็นอย่างดี จนส่งมอบให้เลยคุณพี่ พร้อมหลังการขายนะคะ ก็มีการดูแลให้ คุณพี่ถ้าสนใจทักมาสอบถามโปรโมชั่นพิเศษกันก่อนได้ รีบจองให้ทันก่อนรถจะไม่อยู่นะคะ เพราะหมดล็อตแล้วสำหรับอันเดิมมาไวไปไวมากจริง 2.5G ก่อนที่รถจะไม่มีนะน่าเก็บมากๆเลยคุณพี่ ใครสนใจเบอร์ด้านล่างนะคะ ติดต่อได้ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์เลย วันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ